ต้องบอกว่าจุดกำเนิดของโลโซจริงๆเนี่ยที่ ที่ได้มาพบกันสามคนคือพี่เสก ผมแล้วก็พี่รัฐด้วยก็คือที่ที่จังหวัดลำปางนี้นะครับ
เราเล่นอยู่ที่มดยิ้ม
ใช่ใช่
แล้วพี่รัฐเล่นอยู่ที่ทิพช้าง
ทิพช้างก็คือมันจะมีเป็นผับใกล้ๆกันนะนะของผมมันจะไฮโซหน่อยนะมดยิ้มอ่ามดยิ้มถ้าคนสมัยนั้นจะจะจะรู้คนลำปาง
ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นว่าไง
สมายแอน
โอ้ เหมือนเดิมเลย
อ้าวอันนี้เรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่
ก็เปลี่ยนจากไทยมาเป็นอังกฤษ พอยุคไฮเทคเข้ามาเนี่ยพี่หมอตุ้มก็รู้ดีว่าอ๋อนี่ต้องเปลี่ยนชื่อละเป็นมดยิ้มจะเชยไปหน่อย
เออ อ่า อ่าให้มันดูแบบว่าไฮเทคหน่อยนะ
สมายแอน
สมัยแอน
เหมือนสมายบัฟฟาโลแต่นี่สมายแอน
เออ <laughs> พี่รัฐพี่รัฐก็เล่นอยู่ที่หนึ่งชื่อ ชื่อผับว่าแม่วังนะครับก็ถ้าสายสายบูเนี่ยถ้าสายบูในลำปางสมัยนั้นจะรู้ดีว่า ถ้ามึงอยากกินเหล้าแบบ ประมาณว่าเมามาจากข้างนอกแล้วก็มา ซัดกับโจทย์อะไรเงี้ยก็จะต้องไปแม่วังเนี่ยที่พี่รัฐเล่นอยู่เนี่ย เอ้พี่รัฐทำไมมึงผมหายไปเยอะนะ
ก็พอดีไป
ฮะใช่ใช่พี่รัฐไหม
ไม่ใช่
กลาง ตอนนี้พี่กลาง
นี่พี่กลาง
อันนี้พี่กลางพี่
โลโซนะครับ
สวัสดี
กลาง
พี่กลาง
ครับ ผมอาจจะหายไปหน่อย
อ๋อ
ไม่หน่อยละเริ่มเยอะละ เป็นไงครับต่อ บทยิ้มอะไรนะอีกร้านหนึ่งชื่ออะไรนะ
ก็ ก็ อีรัฐอีรัฐชื่อแม่วัง
อ่าแมวัง
อ่าแม่วังนะครับนี่แหละครับก็
อืม
พี่รัฐเนี่ยเขา ทำไมถึงได้มาเจอกันคือเขาเขาเขารู้จักกับเสกมาก่อนอยู่แล้วนะ แล้วทีเนี้ยผมกับเสกเนี่ยก็จะ เจ้าเจ้าของมดยิ้มเนี่ยเขาจะให้ให้บ้านหลังนึงอยู่ติดแม่น้ำวังเลยนะครับ ให้ให้พักกันทั้งวงกันแหละแล้วทีเนี้ยพี่รัฐเนี่ยแม่ง ที่ที่วงเขาจะเบิกเบิก advance ไปซื้อไอ้เปียโนคีย์บอร์ดนะเสร็จแล้วไอ้มือคีย์บอร์ดเนี่ย ก็ดัน ไอ้หอบ ไอ้เปียโนคีย์บอร์ดเนี่ยหนีไป พี่รัฐก็เลยต้องเล่นใช้หนี้ เขาก็เลยบอกโอ้ยพวกคุณไม่ได้ยิบหอบเครื่องไปหมดไอ้ไอ้เจ้าของโรงแรมเขาก็เลยหักหักตังค์พี่รัฐพี่รัฐก็ พี่ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยเสกก็ทนใจดีไงอ่ะมึงมาอยู่กับกูเนี่ยรัฐอยู่อยู่ตรงไหนนะเสกที่ที่บ้าน
อยู่ใต้บันได
อยู่ห้องใต้บันได
มีห้องใต้บันไดอยู่
ไม่ คือ
ไม่มีคนอยู่ห้องหนึ่ง
เออมันมันเต็มไงบ้านมันเต็มไปหมดก็
คือพูดง่ายๆอยู่ห้องนั้นนี่พาสาวกลับจากโรงแรมไม่ได้เลย จากคอนเสิร์ตไม่ได้เลย
เออ
แต่พวกเราอยู่ข้างบนก็พอพากลับได้อยู่
ผมไม่เคยนะครับพี่เสก
มึงแหละตัวดี
ยัง ก็ เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปเรื่อยครับแต่ว่าก็เนี่ยประมาณนี้ว่า ว่าว่าจุดกำเนิดที่ได้เจอกันสามคนนะฮะก็จริงๆเนี่ยในบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่ พี่เสกโลโซพี่ใหญ่โลโซพี่รัฐโลโซในเวลาต่อมานะฮะในบ้านนั้นยังมี คุณหลังต่อมาคุณหลังนี่ก็มาเป็นนักร้องนำวงเครซี่นะครับ แล้วก็ยังมี ไอพี่แสนนะแสนนากาก็พี่ชายเสกนี่แหละ
แสนนากาก็ไปอยู่ด้วย
เออตอนนั้นมันไปต่อยใครว่าที่ที่ตอกจันอะอะไรแล้วมันหนีขึ้นมาร้องเพลงกับมึงอะ
เขาไปมีเรื่องกันมา ครับ
เสร็จ เออไปมีเรื่องเสร็จแล้วก็ขึ้นมาอยู่ลำปางเสกเขาก็เลยฝากฝากงานไปเป็นผับเพื่อชีวิตนะ
ใช่
บ้านนี้เสียงร้อง
เฮ้ยผับอะไรนะใหญ่ผับอะไรนะ
โอโอทาววะเออ
โอทาว ใครไปเที่ยวโอทาวบ้างครับใครเคยไปเที่ยวบ้าง
มีใครใครคนลำปางเคยทันไหมเนี่ยที่เล่ามาเนี่ย
อืม
ลำปางแต่แต่กะ
แพ้กะ
เออ
ร้านโอทาว
ใช่ใช่
อยู่ตรงข้ามกับมดยิ้ม
แล้วไม่น่าเชื่อบ้านหลังนั้นยี่สิบกว่าปีต่อมาเกือบสามสิบปีจะมีศิลปิน
แล้วก็
เยอะมากเลยนะในหลายคนเลยที่พูดมาเนี่ย
ใช่ใช่
วันหลังเดี๋ยวจะ
สามสี่คน
นี่ผมผมไปถ่ายสกู๊ปมาแล้วพี่เสก
เอาหนีไปถ่ายตอนไหนอ่ะ
ตอนตอนคุณยังไม่ลงเครื่องบินเนี่ยไปถ่ายเดี๋ยวคงจะมีในในเวลารีรันอะไรเงี้ยนะ
อ๋อเหรออ๋อ โอเคได้
โอเคครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าอ้าวเพลงต่อไปเลยดีกว่าพี่เสก
เอาเพลงต่อไปก่อน
ครับ
เต้นได้นะครับเต้นได้นะเมาแล้วเต้นได้ อ่าโอเค